จาก NPC ที่ดูท่าทางบ้าๆบอๆสู่การกลายเป็น NPC ที่ราว NPC คนอื่นๆในมหาสุสานนาซาริกนั้นต่างที่โคตรจะอิจฉาพี่แก การเดินทางของผู้พิทักษ์คลังสมบัติแห่งมหาสุสานนาซาริก และชื่อของ NPC คนนั้นก็คือ Pandora Actor ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการการเดินทางของตัวละคร ซึ่งตัวละครที่ผมจะพาทุกคนมารู้จักกันในวันนี้ ชื่อของเขาก็คือ Pandora Actor เป็นหนึ่งตัวละครจากเรื่อง Overlord จอมมารพิชิตโลก แล้วสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวประวัติตัวละครตัวอื่นอีกก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ช่องของเราเลยนะครับ และเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ Pandora Actor กันดีกว่า สำหรับตัวละครหรือ NPC Pandora Actor นะครับ นับว่าเป็น NPC ที่ถูกสร้างขึ้นโดยโมมอนกะหรือพระเอกของเรานั่นเองสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะติดเรียกพระเอกว่าอายไปแล้ว แต่ชื่อที่แท้จริงของเขาคือโมมอนกะนะครับ รูปร่างลักษณะของตัว Pandora Actor นั้น จะเป็นอามนุษย์ที่สวมใส่ชุดของทหารสีเหลืองที่อิงมาจากพวกนาซีเยอรมันที่ถูกใช้ในสงครามยุโรป ซึ่งสังกัดเผ่าพันธุ์ที่แพนโดร่าอยู่ มันถูกเรียกว่าด็อปเพลแกงเกอร์ ตามตำนานของด็อปเพลแกงเกอร์มันคือเรื่องเล่าจากทางฟากฝั่งของประเทศเยอรมัน ด็อปเพลเป็นคำที่มีความหมายเฉกเช่นเดียวกับ double นั่นหมายถึงสองหรือการกระทำซ้ำอะไรบางอย่าง ส่วนแกงเกอร์เป็นคำที่มีความหมายเฉกเช่นเดียวกันกับกอที่แปลว่าปีศาจ ดังนั้นแล้วนะครับสำหรับเผ่าพันธุ์ด็อปเพลแกงเกอร์จึงแปลได้ว่าฝาแฝดปีศาจนั่นเอง ในโลกความเป็นจริงก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของด็อปเพลแกงเกอร์อยู่เหมือนกัน นั่นก็คือหากมีการปรากฏตัวของเราในอีกที่หนึ่งว่าง่ายคือสมมติเราอยู่ที่บ้านเราตอนนี้ แล้วมีคนบอกว่า เอ้ย กูเห็นมึงเนี่ยอยู่ที่ร้านเหล้านะทั้งที่ในวันนั้นเนี่ยเราไม่ได้ออกไปไหนเลย นั่นหมายความว่าตัวเราเองเนี่ยกำลังจะเจอกับโชคร้าย ซึ่งบางครั้งโชคร้ายนี้อาจจะหมายถึงขั้นชีวิตเลยก็ได้ โดยตำนานของดับเพลแกงเกอร์ยังกล่าวอีกว่า ถ้าหากเราเป็นคนชั่ว ขั้วตรงข้ามของเราหรือด็อปเพลแกงเกอร์นั้นก็จะเป็นคนดี หรือถ้าเราเป็นคนดีด็อปเพลแกงเกอร์ที่คนอื่นเจอก็จะเป็นคนชั่ว จากที่พูดมานี้นะครับ ถ้าใครสังเกตจริงๆ เราจะเห็นเลยว่าอาจารย์มารุยามะผู้แต่งเรื่อง Overlord นั้น ใส่ใจกับการออกแบบตัวละครของ Pandora Actor เป็นอย่างมาก นั่นก็เพราะไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนาซี ด้านความสามารถ ตำนาน หรือแม้กระทั่งเผ่าพันธุ์ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พูดมานี้ มันล้วนเชื่อมโยงถึงกัน และมีแหล่งต้นกำเนิดที่เดียวกัน นั่นคือที่ประเทศเยอรมันนั่นเองครับ Pandora Actor ถูกออกแบบมาโดยใช้นิสัยของสุภาพบุรุษเจนเทิลแมนและความเป็นผู้ดีอย่าง elegant เป็นพื้นฐาน เพราะงั้นเราเลยจะเห็นเขาทำท่าทางให้เกียรติผู้อื่นอยู่เสมอ แต่ว่าการให้เกียรติที่ไม่ได้ถูกตั้งค่ามาให้มีนิสัยที่ดูสงบเสงี่ยม หรือมีการ keep look ที่มากพอแบบเซบาสเลยจะทำให้ใครหลายๆคนมองว่าแทนที่มันจะดูเท่กลายเป็นว่าแม่งดูเบียวและน่ารำคาญซะมากกว่า ซึ่งจุดประสงค์ในการสร้าง Pandora Actor ขึ้นมานั้น ไม่ได้มีไว้เพื่อการต่อสู้ครับ แต่หน้าที่หลักจริงๆของตัว Pandora Actor คือเป็น NPC ที่มีไว้เฝ้าทรัพย์สมบัติของมหาสุสานนาซาริก และด้วยนิสัยที่ออกแบบมาให้ชื่นชอบพวกไอเทมหรืออุปกรณ์เวทมนต์เป็นพิเศษ ทำให้ตัว Pandora Actor ถึงกับบอกว่างานของเขาเนี่ยคืองานที่รับมาจากพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ อย่างพระเอกอย่างหาที่สุดไม่ได้ แม้มันจะเป็นงานที่ดูเหงาบ้าง เพราะไม่มีเพื่อนคุย แต่การที่วันๆเขาได้คอยเช็ดถูไอเทม ได้คอยนอนกอด ได้คอยจับอุปกรณ์เวทมนต์ นั่นก็คือความสุขที่สุดอย่างหนึ่งสำหรับเขาผู้นี้แล้วครับ แล้วถ้าเราพูดถึงความภักดีของ Pandora Actor นับว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งใน NPC ที่ภักดีกับพระเอกเป็นอย่างมาก ถึงขนาดที่ว่าถ้าพระเอกสั่งให้เขาต้องต่อสู้กับผู้สร้างคนอื่นๆ Pandora Actor ก็ไม่ได้มีความลังเลเลยแม้แต่น้อย โดย Pandora Actor นับเป็น NPC คนที่ สาม ในมหาสุสานนาซาริก ที่พระเอกได้มอบ Ring of ไอน์ อูล โกล ที่มีความสามารถในการเคลื่อนย้ายไปยังที่ต่างๆ ภายในมหาสุสานนาซาริกได้ แต่เอาจริงๆตัว Pandora Actor เนี่ยกลับดูพิเศษมากกว่าคนอื่นๆ ทั้งๆที่มีแหวนแห่งกิลเหมือนกัน นั่นก็เพราะตัว Pandora Actor ถูกตั้งค่าให้คอยเฝ้าทรัพย์สมบัติหรือคลังของกิลนั่นเองครับ ถึงผู้พิทักษ์หรือ NPC คนอื่นจะมี Ring of ไอน์ อูล โกล แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายมายังในส่วนนี้ได้ เพราะงั้นแล้วตัว Pandora Actor เนี่ยจึงดูพิเศษมากกว่า NPC คนอื่นๆนั่นเอง และด้วยที่ว่า Pandora มีความภักดีต่อพระเอกเป็นอย่างมาก เขาได้กลายเป็นหนึ่ง NPC ที่ถูกอัลเบโดดึงตัวไปเข้าร่วมทีมลับพิเศษด้วย โดยทีมนี้เนี่ยมีหน้าที่ในการออกตามหาผู้สร้างคนอื่นๆ อันนี้เนี่ยคือตามข้อมูลที่เราเข้าใจของ Official นะครับ แต่มันก็มีทฤษฎีหรือการพูดคุยจากแฟนๆชาวต่างชาติ รวมถึงแฟนคลับคนไทยเหมือนกัน ที่เขามโนกันว่าจริงๆแล้วทีมนี้เนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อออกตามหา สี่สิบเอ็ด ผู้สร้างคนที่เหลือ แต่มีไว้เพื่อฆ่าเหล่าผู้สร้างมากกว่า ฟังอีกครั้งนะครับ ไอทีมนี้เนี่ยตามเนื้อเรื่องเนี่ยถูกเฉลยไว้ว่าอัลเบโดตั้งใจสร้างขึ้นมา เพื่อจะออกตามหา สี่สิบเอ็ด ผู้สร้าง แต่ขอให้เก็บเป็นความลับกับ NPC คนอื่นๆ โดยสมาชิกในทีมเนี่ยมีแค่รูเบโด แพนโดร่าแอคเตอร์ แล้วก็ตัวอัลเบโดเท่านั้น อันเนี้ยหมายถึงรายชื่อสมาชิกที่ถูกเปิดเผยออกมานะครับ ส่วนถ้าถามว่าทำไมถึงมีการมโนกันว่ามันมีไว้เพื่อฆ่าผู้สร้างคนอื่นๆ นั่นก็เพราะอัลเบโดอยากให้พระเอกเนี่ยเก็บเรื่องทีมนี้ไว้เป็นความลับนั่นเอง มีเพียงแค่พระเอกเท่านั้นที่รู้ และพระเอกก็ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วอัลเบโดนั้นกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ และด้วยที่ว่าตัว Pandora Actor เนี่ยมีความสามารถในการ Copy ร่างของเป้าหมายเหมือนกับตำนานเผ่าพันธุ์ของตัวเองที่เรียกว่า Doppelganger หรือฝาแฝดปีศาจ ทำให้ภายในเรื่องตัว Pandora Actor นั้นค่อนข้างมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการเล่นละครปาหี่ให้กับเหล่าชาว New World ได้เหวอกันครับ หรือเรียกง่ายว่าคือการแจกกาวนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการปลอมตัวเป็นโมมอน เพื่อสวามิภักดิ์ต่อราชามนตาไออูนโกน เพื่อทำการทดลองการปกครองเมืองด้วยสันติ ไม่มอบความหวาดกลัวให้กับเหล่าประชาชน หรือจะเป็นการปลอมตัวที่กลายร่างเป็นราชามนตา เพื่อทำการต่อสู้กับ Platinum Dragon Lord เพื่อช่วงชิงข้อมูลมาว่าเหล่าผู้ที่แข็งแกร่งบน New World แห่งนี้ ใช้เวทมนต์ชนิดไหน ใช่พลังที่มาจากโลกอิกดาซิลหรือเปล่า พูดถึงพลังและความสามารถของ Pandora Actor กันบ้างดีกว่าครับ โดยที่ว่าค่า stat ในหลาย ๆ อย่างของตัว Pandora Actor นั้น จะดูน้อยมากเมื่อเทียบกับ NPC คนอื่น ๆ ที่มีเลเวลร้อยเหมือนกัน ดังนั้นแล้วในส่วนนี้เนี่ยมันจึงถูกแทนที่ด้วยความสามารถที่โคตรสุดแสนจะมีประโยชน์ ย้ำนะครับว่ามีประโยชน์ไม่ใช่โกงนะ นั่นคือการเลียนแบบเป้าหมายนั่นเองครับ Pandora Actor สามารถกลายร่างเป็นเป้าหมายได้ โดยจะได้รับค่าความสามารถฝั่งตรงข้ามมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถึงอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังมีจุดเสียเล็กๆน้อยๆ นั่นคือหากเป้าหมายมี skill พิเศษ หรือเวทมนต์ที่สูงกว่าในระดับดังกล่าว หรือจะเรียกว่าเป็นเวทเฉพาะก็ได้ครับ ตัว Pandora Actor จะไม่สามารถใช้ความสามารถพวกนั้นได้ แต่ถึงอย่างนั้นข้อดีของการแปลงร่างที่มีพลังถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ เขาสามารถยืดหยุ่นตามสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี และสามารถเอาชนะทางแทบทุกอย่างได้ เช่น คนพวกนี้เนี่ยแพ้ตัวตีไก่ แพ้ธาตุแสง Pandora Actor ก็แค่แปลงร่างเป็นสิ่งที่เป้าหมายแพ้ทางแล้วก็เข้าสู้ แค่นี้เนี่ยเขาก็อาจจะสามารถชนะได้แล้ว และความสามารถนี้ของ Pandora Actor เองมันดีจนถึงขนาดที่ว่าตัวเขาสามารถแทนที่ตำแหน่งผู้พิทักษ์ชั้นคนอื่นๆได้ ในกรณีบางคนเกิดอะไรขึ้นมาแล้วหายไปเลยครับ และที่ดูน่ากลัวที่สุดจริงๆของ Pandora Actor นั่นคือพี่แกเนี่ยสามารถแปลงกายหรือจดจำการแปลงร่างได้ถึง สี่สิบห้า รูปแบบ คือก๊อปมาแล้วสามารถเซฟเก็บไว้ได้ ไม่ใช่ว่าก๊อปได้แค่ในเฉพาะตอนนั้นใช้แล้วหายไปเลย ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ พี่แกสามารถบันทึกข้อมูลของเป้าหมายได้ แล้วใน สี่สิบเอ็ด จาก สี่สิบห้า แบบ Pandora Actor แม่งทำการจดจำเหล่าผู้สร้างทั้ง สี่สิบเอ็ด คนของมหาสุสานนาซาริกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กล่าวคือในอนาคตถ้าเราอยากเห็นผู้สร้างคนอื่นๆว่าหน้าตาเป็นยังไง นอกจากความจำพิเศษของพระเอกแล้ว เราอาจจะต้องพึ่งการจำแลงกายของตัว Pandora Actor แล้วล่ะครับ แต่การแปลงกายของ Pandora Actor ก็ถือว่ามีจุดสังเกตอยู่นิดหน่อย นั่นคือหากเป้าหมายมีความสนิทสนมกับร่างที่เขาแปลงมาก จะทำให้เขาเนี่ยสามารถดูออกได้เลย ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ใช่คนที่เขารู้จัก แต่เป็น Pandora Actor แปลงกายมาเหมือนกับกรณีที่ตัว Pandora Actor ได้ทำการแปลงร่างเป็นผู้สร้างของอัลเบโด เธอก็สามารถมองออกได้ในทันที และถ้าพูดถึงการแปลงกายของ Pandora Actor ที่ถูกตัดออกในตัวอนิเมะ และทำให้พวกเราเนี่ยค่อนข้างเสียดายเป็นอย่างมาก นั่นก็คือฉากที่เขาทำการแปลงร่างเป็นคุณเนียรตะ หนึ่งใน สี่สิบเอ็ด ผู้สร้างของไออูนโกน และใช้ skill ของคุณเนียรตะที่เป็นคลาสอาชีพพ่อค้าในการประเมินไอเทมจาก New World ว่าไอเทมพวกนี้เนี่ยมีค่าอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น ดาบคู่หรือมีดสั้นคู่ของน้องครีแมนไทที่ถูกพระเอกกอดจนตายห่าไปนั่นเองครับจริงๆถ้าถามว่าทำไมถึงเสียดายในฉากนี้ นั่นก็เพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยภาพของคุณเนียรตะหนึ่งใน สี่สิบเอ็ด ผู้สร้างไม่เคยปรากฏออกมาเลยครับ เราไม่รู้เลยว่าคุณเนียรตะนั้นจริงๆแล้วหน้าตาเป็นอย่างไร และถ้าเกิดในตัวอนิเมะเนี่ยใส่ฉากนี้มา มันก็จะทำให้เรารู้ครับว่าหน้าตาของผู้สร้างคนนี้เป็นอย่างไรนั่นเอง เรื่องที่คุณจะรู้ก็ได้หรือไม่รู้ก็ได้นะครับ หนึ่ง Pandora Actor นับเป็น NPC เพียงหนึ่งเดียวที่ NPC พวกกาวๆย้ำนะครับว่าแค่พวกกาวๆส่วนใหญ่ในมหาสุสานนาซาริกเนี่ยต่างโคตรอิจฉาพี่แกเลย นั่นก็เพราะพี่แกคือ NPC ที่เกิดขึ้นจากตัวพระเอกโดยตรง ซึ่งตัวพระเอกนั้นถูกนับว่าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในมหาสุสานนาซาริก และเหตุผลที่ NPC คิดกันแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นหัวกิลไออูนโกนรวมไปถึงเขายังเป็นผู้สร้างคนสุดท้ายที่ยืนหยัดเคียงข้างเหล่า NPC ที่เหลือนั่นเองครับ สอง Pandora Actor ถึงจะมีความสามารถแปลงกายเป็นผู้สร้าง แต่มีผู้สร้างเพียงคนเดียวที่เขาไม่สามารถ Copy คลาสอาชีพและ skill มาได้ นั่นคือคุณทัตมี ผู้ถือครองคลาส World Champion นั่นเอง แต่ถ้าพี่แกใช้เวทแบบพระเอกก็อาจจะสามารถสวมชุดของคุณทัตมีได้นะครับ แต่แค่ใช้ skill ไม่ได้เฉยๆ สาม ในฉบับ web novel จริงๆแล้วชุดของ Pandora Actor ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ชุดพี่แกเนี่ยก็จะอาจออกทรงคล้ายๆแบบนี้ แต่เปลี่ยนสีให้เป็นสีดูโทนสว่างเข้มๆ ใช้ขาวกับดำเป็นหลักมากกว่าสีเหลืองเท่านั้นเอง และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ Pandora Actor แม้ต่อให้พี่แกจะกลายร่างเป็นพระเอก แต่พี่แกไม่อาจสามารถใช้อาวุธที่สุดแสนจะขี้โมขี้ขิง อย่าง Staff of ไอน์ อูล โกล ได้ และนี่คือข้อมูลทั้งหมดนะครับของ NPC ที่มีชื่อว่า Pandora Actor ผู้ที่รับหน้าที่ในการเฝ้าสมบัติของมหาสุสานนาซาริก เป็นยังไงบ้างครับผม ชอบประวัติของตัวละครตัวนี้กันไหม เอาไว้ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย อยากทราบประวัติตัวละครตัวไหนอีก สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ที่ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ ไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันจ้า เจนี่ ถ้าในคลิปนี้มีข้อผิดพลาดการใดต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ